สวัสดี เราว่าเราจะไปดูอีฟโรเช่ที่เดอะมอลล์ท่าพระ เกิดจากว่า เราเชื่อในน้ำมันมะกอกมากนี้เราอาบไปเฮ้ย ชัดเวอร์สีผิวมันชัดเวอร์ชุดสวยว่าซื้อออกเดินออกไปซื้อขนม <laughs> แพ้แล้วแพ้อีสมหน้ามันเนาะ <laughs> ไม่แพ้หรอกมั้ง เขาบอกว่า อะไรอ่ะ ผู้อีแฝงอ่ะวันนี้ชื่อฝ่ายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่า เลี้ยวแดกอยู่นั่นแหละอะไรไม่รู้เว้ยแล้วมันก็เดินเข้ามาจดหวยอีกแล้วเบื่อชิบหาย แจ้งมาตั้งหลายรอบแล้วก็ยังจะเดินมาอีก ตำรวจก็ไม่ทำควยไล่แม่งไปเลย <laughs> ไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่าง ไม่อยากเห็นเข้าใจอะ <laughs> ชุดสวยอะ <laughs> อันนี้คือฉันบอกเลยให้ ฉันเข้าไปดู UN มาด้วยแหละ โครงการของสหประชาชาติ ก็คือเราจะบอกเลยให้ คือเวลาเราใช้ Yves Rocher ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือบอกคือให้ ถ้าบอกคือให้ใช่ปะให้อาจจะไม่จริงก็ได้ <laughs> ส่วนนี้ก็คือว่า เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะเราเรียนมากับคนที่เรียนพิเศษใช่ไหม ชั่วโมงละ250ชั่วโมงละ252ชั่วโมงก็500แต่เราต้องไปเรียนบ่อยๆ เรียนจนเต็มหน้ากระดาษ เรียนตั้งแต่พี่สาวคนโตยันน้องสาวคนเล็กเลย <laughs> ได้มาถึงจุดสูงสุดละ <laughs> ก็ไม่ใช่ได้มาจากคนนี้ทั้งหมด ไม่คนนี้ไม่ได้บอกอะไรเลย เนาะก็คือไม่ได้บอกอะไร เขาจะไม่บอกอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีอาชีพสอนพิเศษด้วยไง เรียนทางด้านนี้แหละ แต่เราจะเล่าให้ฟัง เราไม่ชอบอ่ะ เราฟังแล้วเรารู้สึกกลัว เราว่าเธอน่าจะประเภทแบบ เราถ้าเรานะ เรายังไม่อยากให้มันกินเลยอะแล้วแม่แกจะอยากให้แกกินเหรอวะ ขนาดฉันเห็นพวกแกอะแค่นั่งอะฉันยังไม่อยากดูเลย ใครจะให้แกกิน ฉันถาม เธอเล่นตัวน่ารักอะ กะจิกกะจิก โอ้ฉันตากผ้าอยู่นี่คือเสื้อใน เสื้อในแพงไม่ได้ น่ะ เสื้อในพอกลับคือพอรากลับถ้าแพงมันจะรักษาไม่ได้เพราะห้องน้ำเรามันไม่ให้ ก็เลยต้องประมาณนี้ เราเสื้อนี้เป็นชีฟอง อันนี้ตัดมาเป็นชีฟอง <laughs> พอจำตรงนี้ปุ๊บข้างล่างก็จะปล่อยแบบสบายเวอร์เลยอะ เรากลัวพวกมันอะ กลัวพวกมันขโมยของเรา เราจะซื้ออะไรมาเลยอะ แต่ก็ดีในทฤษฎีว่าสบาย ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร หมายถึงฉันด่าเลยแหละ <laughs> อันนี้คืออีฟโรเช่ใช่ไหม ก็ เขาบอกว่า เขาบอกว่าทำบุญบูชาโทษ โปรดสัตว์จะได้บาป เราก็ต้องโปรดสัตว์ ถึงจะได้บุญ สัตว์หิวจุฬานั่นแหละ <laughs> ก็จะซื้อให้กินแต่ว่าถ้าเราไม่ให้มันกินแล้วมันจะอยู่ยังไงเรา <laughs> ฉันอยากซื้อนี่ให้นะมันมากอกแหละให้กี้กับเบียร์คนละขวด ก็เบียร์เป็นสิวที่หน้าใช่ปะถ้าเกิดว่าเราตัดเงินตรงนี้ให้เราก็ต้องอธิษฐานด้วย